นะสวนยางดินทรายดูแลยังไง ดินทรายนะส่วนใหญ่จะเป็นดินที่เคยผ่านการปลูกพืชไร่อยู่ในพื้นที่ดอนนะครับพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมครับแล้วก็ผ่านการปลูกพืชไร่มานานหลายปี
ครับ อ่า อย่างเช่นอ้อยเช่นมันพวกนี้ใช่ไหมครับอ่า
เช่น ใช่ครับปลูกมาแล้วก็เจ้าของที่ดินก็เปลี่ยนจากพืชไร่มาเป็นสวนยาง
ครับผม
เนี่ยแหละอันนี้คือส่วนใหญ่จะมีพื้นฐานมาจากแบบนี้แต่วันนี้เราเอาปัญหาตรงที่ว่าคุณปลูกยางไปแล้วอยู่แล้วดินของคุณเป็นดินทรายแล้วเนี่ยคุณจะดูแลมันยังไงให้มันได้ผลผลิตที่ดี
อ่า
อย่างแรกครับในเมื่อดินของเราเป็นดินทรายสวนยางของเราปลูกบนพื้นที่ดินทรายครับคุณจะต้องรู้ก่อนว่าดินทรายเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยที่มันไม่ดีมีอะไรบ้างแล้วเราจะต้องแก้ไขมีอะไรบ้างผมเนี่ยยกคุณสมบัติที่ไม่ดีนะมา2อย่างของดินทราย
ครับ
อย่างแรกครับดินทรายเนี่ยไม่เก็บความชื้นครับ
ครับ
ความหมายก็คือว่าเมื่อฝนตกมาน้ำจะซึมหายไปอย่างรวดเร็ว
แป๊บเดียวก็หายไปแล้ว
แป๊บเดียวก็หายไปแล้วลมพัดไม่เท่าไหร่ก็หน้าดินก็แห้งแล้วอันนี้เขาเรียกว่าไม่เก็บความชื้นคือมันเก็บได้ไม่นานนะครับระเหยก็เร็ว
ครับ
แล้วก็ซึมลงข้างล่างก็เร็วนะครับอันนี้คือคุณสมบัติที่ไม่ดีของดินทรายข้อแรกคือไม่เก็บความชื้นครับคุณสมบัติไม่ดีข้อที่2ก็คือดินทรายส่วนใหญ่เลยนะครับมักจะขาดธาตุอาหารครับพ่อหมอ ธาตุอาหารมีอะไรบ้างครับ16-17 ตัว
อืม
ขาดเยอะอ่ะขาดหลายตัวเลยแหละแล้วผมจะแถมให้อีกนิดนึงนอกจากขาดธาตุอาหารหลายตัวแล้วนะนอกจาก NPK แล้วนะธาตุรองธาตุเสริมก็ขาดเยอะเลยหลายๆตัวแล้วก็ยังขาดอินทรีย์วัตถุด้วยฉะนั้นดังนั้นผมแยกคุณสมบัติที่ไม่ดีของดินทรายออกเป็น2อย่างก่อนครับแล้วถ้าใครปลูกยางบนพื้นที่ดินทรายเนี่ยแก้2อย่างนี้ได้ครับมันจะทำให้ผลผลิตในสวนยางของท่านเนี่ยนะครับมีผลผลิตที่ดี2อย่างเนี้ยปรับปรุงให้มันดีขึ้นผลผลิตท่านน่ะก็ไม่แพ้คนที่ปลูกในพื้นที่ดินดีนะถ้าท่านไม่ทำอะไรกับมันเลยหรือไม่ปรับปรุงมันเลยเนี่ยแน่นอนครับผลผลิตสวนยางดินทรายย่อมต่ำกว่าดินหลายๆตัวครับคราวนี้เรารู้แล้วแหละว่าดินทรายมันมีคุณสมบัติที่ไม่ดีแบบนี้ขั้นตอนต่อไปครับคือขั้นตอนที่เราจะต้องแก้ไขมันอันแรกอ่ะคือเรื่องของการไม่เก็บความชื้นครับเรื่องของการไม่เก็บความชื้นเนี่ยถ้าเราจะแก้ไขเนี่ยเราจะแก้ไขยังไงฮะแนะนำครับว่าเราสามารถแก้ไขได้ง่ายๆครับ2 วิธีนะครับในเรื่องของการเก็บความชื้นไม่ต้องไปเสียตังอะไรมากมายครับให้ท่าน
ครับ อ่า ครับ
ทำ2อย่างนี้เป็นประจำอย่างแรกเนี่ยในเรื่องของใบยาง
Okay.
เวลาใบยางมันร่วงเนี่ยอย่าไปกวาดมันนะครับอย่าไปเผามันทำลายมันจริงๆมีใบยางเนี่ยแทนที่มันจะบังแสงได้อย่าลืมนะหน้าแล้งเนี่ยใบร่วงแล้วเนี่ยต้นบนต้นมันไม่ค่อยมีใบเนี่ยแสงแดดกระทบดินได้เต็มๆนะครับดังนั้นใบยางที่ร่วงลงมาครับมันช่วยกันแสงแดดไม่ให้ระเหยน้ำออกจากผิวดิน
ครับ
นะฮะ
ก็จะช่วยคุมหน้าดินให้มันเก็บกับความชื้นไว้ได้
ใช่ครับ อันนี้ผมแนะนำภายในสวนนะ ส่วนท่านที่จะทำแนวกันไฟน่ะ ก็ไปทำแนวข้างๆสวน หรือร่องข้างๆที่ดิน อย่างนั้นได้คือบางคนต้องกวาดไง
ครับ
กวาดเพื่อทำแนวกันไฟ อันนั้นเราไม่ว่ากัน แต่ไม่ใช่กวาดทุกร่องครับ วิธีกักเก็บความชื้นไว้ให้ได้นานที่สุดก็คือใบยางมันร่วงตรงไหน ให้มันกระจายครอบคลุมไว้ให้ทั่วดีที่สุดนะ อันนี้คือข้อแรก ให้ทำแบบนี้ทุกๆปีครับ ใบยางร่วงก็ทำอย่างนี้ทุกๆปีนะครับ อันที่2ที่จะช่วยในการเก็บความชื้นได้อย่างดีเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของหญ้า
Okay.
หญ้าที่มันเตี้ยๆนะครับ วัชพืชที่มันเตี้ยๆนะครับ พยายามเลี้ยงหน้าดินไว้ ไม่ต้องไปฉีดยาหญ้าให้มันตาย
ครับ
โอ้ยมันรกมาก บางคนเป็นคนที่สะอาดนะครับพ่อหมอ เป็นคนที่มีความเป็นระเบียบ สวนยางเดินเข้าไปไม่เห็นแม้แต่หญ้าและใบยางอยู่เลย เวลาหน้าแล้งเดินแต่ลมพัดเดี๋ยวทีนี้ฝุ่นตลบสวนยางเลยนะ ดังนั้นเนี่ยหญ้าเนี่ยเลี้ยงไว้เลยครับ บางคนบอกหญ้ามันจะแย่งปุ๋ย จะไปเลี้ยงมันได้ยังไง หญ้ามันไม่ได้กินปุ๋ยเยอะหรอกครับ มันกินไม่ถึง 1% ของต้นยางกินหรอก แต่ว่าประโยชน์ที่มันให้กับสวนยางเนี่ย หรือให้กับต้นยางเนี่ย มันให้มากกว่าที่มันกินเข้าไปฮะ เลี้ยงไว้เนี่ยคุ้มอ่ะ เวลาเลี้ยงหญ้าเนี่ยให้ดูหญ้าที่มันอยู่แบบผิวดิน หญ้ารากตื้น อย่างเงี้ย ไม่ใช่หญ้ามีเง่าใต้ดินอย่างเงี้ยไม่เอาไว้เง่าใต้ดิน เราก็ดูแล้วกันว่าในสวนของเราเป็นหญ้าประเภทไหน ตรงเนี้ยได้มากกว่าเสียหลายเท่า นะครับ จากที่เราทดลองมาแล้ว สวนยางที่มีลักษณะแบบเนี้ยผลผลิตมักดี น้ำยางมักดีครับนะครับ แล้วต้นหน้าตายค่อนข้างจะน้อย ความชื้นมันมีความสำคัญ ยิ่งความชื้นอยู่ในสวนยางเราได้นานเท่าไหร่ ต้นยางก็มีโอกาสเจริญเติบโตและให้น้ำยางมากเท่านั้น เพราะมันดูดปุ๋ยได้ถ้าดินมีความชื้น อันนี้คือ 2 วิธีการที่เราจะแก้ไขในเรื่องของดินทรายที่ไม่เก็บความชื้นนะครับ
ครับ
ส่วนปัญหาข้อที่2ของดินทรายครับ คือในเรื่องของการขาดธาตุอาหาร ตัวนี้หลายๆท่านไม่ทราบ ผมบอกเลย ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยให้ต้นยางนะ สวนยางที่เป็นดินทรายเนี่ยจะต้องใส่ปุ๋ยมากที่สุด มากกว่าดินเหนียว มากกว่าดินร่วน เพราะดินทรายเป็นดินที่ขาดปุ๋ยเยอะที่สุด โดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนและโพแทสเซียม โอ้โห
ครับ
และเป็นตัวสำคัญเสียด้วย ตรงนี้ในเรื่องของปุ๋ยในเรื่องของการขาดธาตุอาหารเนี่ยเราแก้ยังไงฮะ คืออย่างนี้ฮะ ดินทรายแบบที่ผมบอก นอกจากขาดธาตุอาหารแล้วนะ ยังขาดอะไรครับ อินทรีย์วัตถุใช่ไหมครับ
ครับอืม
อินทรีย์วัตถุมันมีผลดีในเรื่องของหนึ่งเลยครับ มันเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ คือจุลินทรีย์มันไม่ไปอาศัยอยู่บนเม็ดทรายหรอกครับ เพราะมันร้อน มันอาศัยอยู่ตามอินทรีย์วัตถุนี่แหละนะครับ พวกจุลินทรีย์ เพราะอินทรีย์วัตถุส่วนใหญ่มันมักจะเย็นๆ และจุลินทรีย์ถ้าใครอยากรู้มีประโยชน์ยังไง ย้อนกลับไปดูรายการของเราที่ผ่านมาครับ ผมอธิบายไว้หลายหลายครั้งมากในเรื่องของประโยชน์ของจุลินทรีย์ฮะ ดังนั้นวิธีการจะแก้ปัญหาในเรื่องของ อินทรีย์วัตถุเนี่ยในดินทรายเนี่ยวิธีการแก้คือตรงไปตรงมาครับ ในเมื่อมันขาดเราก็เติม อินทรีย์วัตถุมันเราหาจากไหนได้ล่ะ ปุ๋ยหมักครับปุ๋ยคอกครับ
อืม ครับ
ทุกอย่างครับที่มันเป็นการ ที่มันเกิดจากการย่อยสลาย หรือขี้ไก่ก็ได้ขี้ไก่ก็ได้ใส่ให้เป็นนะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นอินทรีย์วัตถุเหมือนกัน จริงๆก็เติมเนี่ยถ้าจะเติมจริงๆนะถ้าเป็นทรายจัดๆนะปีละตันนะครับดินทรายจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใส่นะดังนั้นไปหาตรงนี้มาใส่ครับทุกปีนะครับ
ครับ
ในเรื่องของปุ๋ยคอกส่วนปุ๋ยเคมี นะครับก็ต้องใส่เพราะมันเป็นธาตุอาหารจำไว้นะครับเราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเพื่ออินทรีย์วัตถุเป้าหมายไม่ใช่เรื่องธาตุอาหารนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของธาตุอาหารปุ๋ยเคมีคุ้มค่าที่สุดครับเพราะธาตุอาหารสูงครับต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่คราวนี้ในรูปนี่เอาของตัวเองมาขายด้วยครับ
ครับ <laughs>
คือดินทรายเนี่ยแบบที่ผมบอกขาดธาตุอาหารหลายตัวมากธาตุหลักก็ขาดธาตุรองก็ขาดถ้าผมแนะนำ29 58เดี๋ยวพ่อหมอมันก็จะได้เฉพาะธาตุหลักไงนะครับก็เลยไม่เหมาะกับดินทรายครับ12
อืม อ่า
36เหมาะกับดินทรายมากกว่า เพราะมีธาตุรองธาตุเสริมด้วยทำแบบที่ผมบอกเนี่ยข้อจำกัดหรือข้อด้อยในเรื่องของการขาดธาตุอาหารเนี่ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆทำทุกปีมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับนะครับ
ครับ
นี่คือวิธีการดูแลสวนยางที่ปลูกบนพื้นที่ดินทรายอย่างถูกต้องนะครับ